ครับสวัสดีคณะครูทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกับช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสน.ราชภูมิสมสมัยกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตนำเสนอไอเดียง่ายๆครับครูครับในการใช้ AI กับการเรียนการสอนนะครับแต่วันนี้ขออนุญาต ข้ามไปที่ค่าย Microsoft นะครับโดยใช้คำว่า Microsoft Bing นะครับ ก็คือเป็น AI อีก รูปแบบหนึ่งที่กำลัง ทันโลกเลยนะครับไม่ว่าจะจากค่าย Google จากค่าย ChatGPT นะครับตอนนี้คือค่ายของ Microsoft ก็ลงมาร่วมพัฒนาด้วยนะครับก่อนอื่นครับขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดนึงนะครับ เราก็เปิด URL ขึ้นมาเลยนะครับครูครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับลิงก์จะยาวนิดนึงนะครับตรงนี้ก็เมื่อคุณครูเข้ามาเสร็จก็ดำเนินการล็อกอินโดยใช้บัญชีของ Outlook นะครับก็คือของค่าย Microsoft พอคุณครูเข้ามาเสร็จหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ คอนเซ็ปต์ของมันก็คือ ให้ AI ช่วยสร้าง รูปตามคำบอกเล่าของเรา from word นะครับนี่ครับ from word เนาะเราอยากได้รูปอย่างไงเรา ให้ AI ช่วยสร้างดูนะครับ ผมเป็นหนึ่งคนครับครูครับที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ต้องใช้ ผลิตภัณฑ์ของ Google นะครับในการช่วยแปลภาษานิดนึงนะครับตรงนี้ อ่ะเราลองมาดูกันจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ช่วยสร้าง รูปภาพ นะครับ รูปภาพ เกี่ยวกับ ทิวทัศน์ ครับทิวทัศน์ ในฤดูฝนตอนนี้เรากำลัง อยู่ในช่วงปลายฤดูฝนครับ ในฤดูฝน เพื่อใช้ ประกอบ การเรียน การสอน เรื่อง ฤดูกาล ครับเราลองใช้ แบบนี้ก่อนช่วยสร้างรูปภาพเกี่ยวกับทิวทัศน์ในฤดูฝนเพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอน วิชาวิทยาศาสตร์ ครับ ชั้นป.6 เรื่องฤดูกาลนะครับตรงนี้อ่ะสมมติเราต้องการแบบนี้นะครับอันนี้ภาษาไทยอันนี้ภาษาอังกฤษ ฝากไอเดียให้กับพี่น้องเพื่อนครูทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับเราสามารถใช้เทคนิคนี้ในการพัฒนาการเรียนการสอนวิชาภาษาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้ นะครับตรงนี้เรียนรู้จากชีวิตจริงนะครับครูครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน เราลองดูที่คำสั่งของภาษาไทยก่อนนะครับ พอเราเข้ามาที่หน้า Microsoft Bing ตรงนี้เสร็จนะครับคุณครูก็วางตรงนี้ครับอธิบาย แล้วเราก็กด Join นะครับและ Create ลองดูรูปนะครับ แป๊บหนึ่ง เขากำลังทำงานนะครับ Creating รอแป๊บหนึ่งดูซิว่า AI จะ นำเสนออะไรให้เรา ครูครับตอนนี้โลกเปลี่ยนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งค่าย Google ค่าย Microsoft ได้ หันมาพัฒนา AI พอสมควรแล้วเราในฐานะครูผู้สอนก็ต้องเอามาใช้ ประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนนะครับครับดูครับ นี่คือรูปที่ทาง AI Bing นะครับได้นำเสนอให้เรานี่ ฤดูฝน ที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนในฤดูกาลนะครับตรงนี้เรามาดู Explore นะครับก็คือลองสำรวจไอเดียอื่นๆสิ นี่ครับ ก็จะมีหลากหลายขึ้นมาให้เราดูว่าเราอาจจะอยากเห็นไอเดียต่างๆนะครับแล้วเขาก็ มี frequency ask question คือคำถามที่ถามบ่อยๆให้เราด้วยนะครับคุณครูก็สามารถเรียนรู้จากตรงนี้ก็ได้ ย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ creation ของเรา เขาก็ออกแบบมาให้เราอยู่ประมาณ4อัน นะครับคุณครูก็สามารถเอาตรงเนี้ยไป ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็สามารถแชร์ได้นะครับครูครับแชร์ได้เซฟได้ดาวน์โหลดได้ตรงนี้ อันนี้คือ ใช้คำสั่งที่เป็นภาษาไทยนะครับ อ่ะเราลองกลับไปดูกันใหม่ นะครับเรากลับไปดูกันใหม่ที่ถ้าเราใช้เป็นภาษาอังกฤษล่ะนะครับก็กลับไปที่ translate นะครับก็ copy ธรรมดานะครับครู ลองแผนดูซิถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นยังไงเอ่ย enter นะครับตรงนี้ ระบบก็ create ให้เราอยู่ตอนนี้ แล้วก็ในระหว่างที่รอนะครับครูครับ เขาก็จะมีทิปอะไรต่างๆให้เราส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาพที่เราเคยค้นหามาก่อนนะครับเขาก็สะสมให้เราเห็นว่า เราเคยเข้าไปดูอะไรได้บ้างอันนี้คือแบบภาษาอังกฤษครับครูครับก็จะคล้ายๆกันนะครับ สมมุติเราสนใจรูปนี้ก็เข้าไปดูแชร์ได้นะครับครูครับเซฟได้ดาวน์โหลดได้แล้ว customize ได้ตรงนี้นะครับ นี่ ก็งดงามครับครูครับอันนี้คือจากที่ AI ได้นำเสนอให้เรานะครับ เป็นไงบ้างครับครูครับ โลกของเราเปลี่ยนแล้วนะครับโลกของเราเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องประยุกต์ใช้ให้เข้ากับ การเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ ลองดูอีกสักคำสั่งหนึ่งนะครับครูครับ เราลองอาจจะใช้ในวิชาวิทยาศาสตร์เราลองเปลี่ยนครับครูครับ เราลองเปลี่ยนเป็นวิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ชั้นป.6 เรื่อง อะไรดีครับคณิตศาสตร์เรื่อง การคำนวณ ปริมาณน้ำ ดูสิครับอ่ะเราลองภาษาไทยก่อนเหมือนเดิมครับเข้าไปที่ ของ กดวางนะครับ Ctrl V แล้วก็กด Enter ดูซิว่า เขาจะ นำเสนออะไรให้เรา รอแป๊บนึงครับตรงนี้ Creating อยู่ นะครับก็ขึ้นมานะครับครูครับก็ลักษณะประมาณนี้นะครับอันนี้สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับการคำนวณน้ำเนาะว่า ปริมาณน้ำในแต่ละเดือนเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือแบบ เป็นภาษาไทยเราลองดูเป็นภาษาอังกฤษดูครับครูครับ เราลองภาษาอังกฤษดู Enter ก็กำลัง create ดูครับเห็นไหมครับด้านขวาคือภาพที่เราเคยขอให้เขาช่วยเหลือมานะครับ กำลัง create อยู่ ขึ้นมาแล้วครับครูครับ นี่ นะครับก็จะมี feel ของคณิตศาสตร์นิดๆนะครับตรงนี้มีการฝึกการคำนวณได้นะครับแชร์ save ดาวน์โหลดและ customize นะครับตรงนี้ นี่คือ AI จากค่าย Microsoft ในการทำรูปตามที่เรา ต้องการนะครับตรงนี้เนาะ ผมก็หวังว่า ไอเดียนี้จะคุณครูจะเอาไปพัฒนาด้านอย่างน้อยด้านภาษาได้แน่นอนนะครับแล้วก็ ลองฝึกกลับดูว่าถ้าเรามีรูปแบบนี้ อาจจะมีรูปนี้ให้นักเรียนนะครับ แล้วลองถามย้อนกลับว่า เราจะ เขียนคำสั่งอย่างไงเพื่อให้ได้รูปในลักษณะที่ใกล้เคียงแบบนี้ ถามย้อนไปย้อนมาครับครูครับ จากภาษาเป็นรูปภาพ เปลี่ยนบ้างจากรูปภาพเป็นภาษา ทักษะทุกอย่างเกิดหมดครับการคิดขั้นสูงการคำนวณการทำงานเป็นทีมการใช้เทคโนโลยีนะครับอันนี้ฝากไอเดียกับทุกท่านจริงๆโลกเปลี่ยนการเรียนรู้เปลี่ยน เราทุกคนพร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยังนะครับ โอเคครับครูครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอไอเดียง่ายๆให้คุณครูได้เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะ Copy Link ของ Microsoft Bing ไว้ใต้คลิปนี้นะครับคุณครูก็สามารถคลิกเข้าไปได้แล้วก็ อย่าลืมต้อง ใช้บัญชีของ Outlook ก่อนในการล็อกอินเข้าไปหลังจากนั้นก็ลองเล่นดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ